วันนี้เรามี กล้วยน้ำว้า พะโล้นะครับ แล้วก็ผักแล้วก็ข้าวนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างโปรตีนน่าจะครบถ้วนนะครับ นี่เป็นเศษอาหารเนาะได้น้ำแกงมาด้วย น้ำแกงก็จะมี อ่า ข่าตะไคร้ นะครับ เครื่องนี้ล้วนเป็นประโยชน์ต่อเป็ดอยู่แล้วนะครับน้ำแกงก็มันจะมีผงชูรสนะครับ นี่แล้วก็เราก็ราดนมไปใส่หน่อยๆไปเดี๋ยวให้อาหารเป็ดเลย หากินข้าวกัน นะครับเช้าๆก็จะให้อาหารเป็ดครับ อืมกินอร่อยอร่อยเลยนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อาหารเป็ด ในแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ นอกจากนี้เรายังได้ปุ๋ยนะครับได้ปุ๋ยขี้เป็ดปุ๋ยมูลเป็ดนะครับให้กับมะนาว เนี่ยนะครับ ครับพืชผักสวนครัวหลังบ้านนะครับ นะครับ นะครับเลี้ยงให้ง่ายที่สุดครับเลี้ยงง่ายๆให้ได้คุณค่าให้ได้ประโยชน์สำหรับเป็ดครับ นี่กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ นะเลี้ยงเป็ดก็ให้เขามีพื้นที่นะครับเนี่ย พื้นที่หลังบ้านก็ไม่เยอะนะครับ ต้องเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับให้เขาไม่เครียดนะครับ มีพื้นที่วิ่งเล่นนะครับ พื้นที่ธรรมชาติมากที่สุดนะครับ อร่อยเลยทีเดียว นี่นะครับ ก็เลี้ยงเป็ดง่ายๆนะลดต้นทุนโดยใช้เศษอาหารเนาะ เราก็ดูเรื่องโภชนาการนะครับให้เป็ดได้มีพื้นที่นะครับเลี้ยงไม่ให้เขาเครียดนะครับ ถ้าเป็ดไม่เครียดการเจริญเติบโตได้ดีแน่นอนนะครับ การที่จะทำให้เขาไม่เครียดก็คือเรื่อง พื้นที่การเลี้ยงนะครับแล้วก็เรื่องของอาหารการกิน นะครับว่าครบถ้วน โภชนาการครบถ้วนตามที่เป็ดเขาต้องการหรือเปล่านะครับแค่นี้แหละครับง่ายๆแล้วก็ลดต้นทุนให้มากที่สุด นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ